วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาใส่ปุ๋ยทุเรียนนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาตอบคำถามเพื่อนๆก่อนนะครับ ที่เพื่อนๆถามว่าเราปลูกต้นไม้เราควรจะใส่ปุ๋ยอะไรดีนะครับ ผมจะตอบแบบนี้นะครับว่าการใส่ปุ๋ย ของต้นไม้แต่ละชนิดนะครับ แต่ละประเภทนะครับ แตกต่างกันออกไปนะครับ ต้นไม้นะครับที่เขาให้ลูกนะครับ ให้ผลผลิตเป็นลูกนะครับ เราใส่ปุ๋ยอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนต้นไม้หรือผักผลไม้ที่เรากินยอดหรือเรากินใบนะครับ ก็จะใช้ปุ๋ยอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาพูดในส่วนของต้นทุเรียนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการใส่ปุ๋ยทุเรียนเล็กนะครับ ทุเรียนเล็กนะครับ ในระยะที่เขาแตกยอดนะครับ ถ้าทุเรียนเขาออกยอดแบบนี้นะครับ แสดงว่ารากของเขากำลังแตกนะครับ เป็นรากฝอยนะครับ ที่เพิ่งแตกออกมาใหม่นะครับ เขาต้องการอาหารนะครับ ต้องการปุ๋ยในการช่วยให้เขาเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะครับ ช่วยในการที่เขาจะสร้างพุ่มได้ไวขึ้นนะครับ เราสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเขามียอดอ่อนแตกออกมาแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่ารากฝอยเขากำลังแตกนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรให้อาหารทางดินได้ครับ และวันนี้ผมก็จะมาให้อาหารทางดินนะครับ อาหารทางดินที่ผมใช้กับต้นทุเรียนเล็กที่ผมใช้อยู่นะครับ ส่วนมากจะเป็น ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ส่วนมากจะเป็นขี้ไก่นะครับ แต่ควรสลับกับเคมีบ้างนะครับ เพื่อที่ต้นทุเรียนนะครับ เขาจะได้สารอาหารที่ครบถ้วนนะครับ ผมได้ใส่ปุ๋ยที่เป็นขี้ไก่นะครับ ประมาณ 2-3 รอบแล้วนะครับ ผมก็จะสลับมาใช้เคมีนะครับ และปุ๋ยเคมีที่ผมใช้ในการใส่ปุ๋ยต้นทุเรียนเล็กก็คือ 15-00 นะครับ เพื่อช่วยให้เขาแตกรากได้ดีขึ้นนะครับ แล้วเขาก็จะออกยอดนะครับ ช่วยให้ยอดของเขายาวนะครับ สมบูรณ์ขึ้นนะครับ นี่นะครับเพื่อน ตัวนี้จะเป็นปุ๋ย เคมีนะครับ 15-00 นะครับ เราจะเอามาใส่ทุเรียนเล็กวันนี้นะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับ เราจะไม่ได้ใส่ไปที่โคนของต้นทุเรียนนะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยไปที่โคนของต้นนะครับ จะทำให้ต้นทุเรียนตายนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยนะครับ เราให้ดูจากพุ่มของต้นทุเรียนนะครับ ถ้าพุ่มของเขากางออกมาขนาดไหนนะครับ เราก็ใส่ปุ๋ยไปรอบๆพุ่มนะครับ ห้ามโดนโคนเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ารากของต้นทุเรียนนะครับ เขาจะอยู่เสมอกับพุ่มของเขานะครับ